เนาะ ผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่
ดนตรี
ถ้าใครชอบเสียงหรือยังไงก็เอาตามให้ได้นะ
จดหมาย
ครับ
เบาซาวนิดหนึ่งครับเบาซาวลงนิดหนึ่ง
โดยเฉพาะกองกฐินที่ทางวัด
โอเคครับ
ได้บรรจุเอาไว้ โยมจะมาร่วมบุญกับทางวัดโอวัง ก็มาแจ้งความประสงค์ที่อาตมาภาพนะครับจากอุทิศ เดียวกัน เดี๋ยวจะมีการแบ่งซองให้กับ สีม่วง กรรมการวัด
แม่จ้าแม่แม่แม่ เฝ้าแล เลี้ยว แม่
แล้ว
ถอนไปด้วย คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคนเกิดมาจงใส่ใจ
พระศิวลี
เลี้ยงให้ได้พ่อแม่เรา เฝ้าดูแล งานก็ไม่ค่อยมีนะแต่เสียงแหบ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นอนมากก็เสียงแหบนะคนเราเนี่ย
อ้าวมันธรรมดา
เรื่องจริง คนที่ทำรักบุตร สุดสาบซึ้ง ว่าพระท่านรักบุตรสุดซาบซึ้ง หญิงคนหนึ่งนั้นหรือ ชื่อว่าแม่ จำกันได้ไหมนอ มอสละแอ มีไม่เอกให้แม่แม่ของเรา แม่คำเดียวจำง่ายหญิงชายรู้ชื่อคุณหมูแม่แก แม่ของเขา คนที่รักเราแม่แม่ของเราเป็นแม่เก่าคนเดิมเริ่มเกิดมา ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่ ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่ เท่าเลี้ยวแลสารพัดตัดปัญหา ปากว่าเกลียดใจทรงเพศเวทนา เลี้ยงลูกมาจนแลโต โอ้พระคุณ ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ ใส่เนื้อหัว ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ แต่เลียหัว อย่าลองหัวลืมแม่ แกจะวุ่นนะลูกผู้ชายทำทนาย จะได้บุญนะ บวชแทนคุณที่เลี้ยงมา น้อง โอ้ ขอบคุณนะครับโมทนาสาธุจ้า ขอบคุณนะฮะ
ยกเก้าอี้ด้วยมาทำบุญด้วย
สุดยอดเลย ขอบคุณเสียงปรบมือนะฮะโอ้ย นะครับเป็นกำลังใจให้กัน
ก็เมื่อสักครู่นี้ป๋าสุนันท์สอนดีจำได้ไหมพี่ใหญ่
ฮะ ครับผม
ทำบุญมา1,000
โอ้
แล้วก็พร้อมด้วยตาทองตลาดนัดตาทองอีก101แล้วก็พี่ชัย100เพลงนี้เพลงเดียวได้1,200
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ครับ ถ้าถึง 50,000 ค่อยกลับนะ
เอาอย่างนั้นเลย
แล้วก็วันนี้ที่ทศพลแนะนำนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ที่นั่งอยู่ใกล้ๆคุณพี่อริสวรรณพงษ์เรืองรองนี่คือเจ๊ณัฐาพี่สาวผมเอง
สวัสดีครับผม
แล้วก็เป็นประธานเป็นประธานใหญ่นะในการจัดทอดกฐินครั้งนี้
ครับผม
นำเงินมาช่วย 200,000 บาท
ท่านชอบทำบุญจะช่วยตลอดเลย
ทำบุญตลอดแล้วก็เป็นเจ้าภาพลิเกอีก 30,000 แล้วก็เห็นบอกปีหน้าเดี๋ยวจะไปวัดหลวงพ่อเคลือบอีก3
วัดหลายๆวัด เนี่ยนะ
ล้าน
อ๋อ โมทนาสาธุกำลังสร้างหลวงพ่อเคลือบองค์ใหญ่
หลายร้อยล้านเลยนะ
ที่อุทัยธานีแม่คืองบประมาณเขาก็ตั้งไว้แต่ว่าต่อไปมันอาจจะหลายบาท
ทำไปเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มแบบไปจากหลักเงินหลักพันหลักหมื่นเนี่ย
รู้จักจะให้ได้ เดี๋ยวได้แน่นอนนะเพราะชวนไปไหนไปหมดไปทำบุญเนี่ยขอให้บอก
ครับสร้างหลวงพ่อเคลือบองค์ใหญ่ที่อุทัยธานีวัดบ้านเกิดนะฮะ
ใครอยากจะทำบุญเนี่ยให้มาทำตรงนี้เนาะพี่เนาะเพราะเรา
ครับ
ไม่อยากให้พี่ทศพลเดินลงไปข้างล่างละให้ร้องข้างบนอย่างเดียวเลยก็แล้วกัน
ได้
หรือว่าถ้าเกิด
ครับผมต้องขอประทานอภัยเดี๋ยว ให้ท่านเดินมา
เขาจะได้มาถ่ายรูปกันด้วย
แล้วบนแสงเทียนเดี๋ยวช่วยกันร้องด้วยเพราะว่าแหบเหลือเกินเหลือข้าม
เพลงอะไร
อะไรก็ปีหน้าแต่งแน่อะไรก็ร้องไปช่วยกัน
เมื่อ กี้บอกยังไม่มีงานเท่าไหร่ก็ไม่เสียง อ่ะมาเดี๋ยวช่วยนิดหนึ่ง
แหบไม่เป็นไรครับปีหน้าแต่งแน่เดี๋ยวเตรียมมานะฮะถ้าเกิดชื่นชอบจะนี่เอาไปตั้งตรงนี้เลย
ใกล้ๆเลยใช่ไหม
ใกล้ๆสิ ตรงนั้นแหละดูซิว่าเพลงนี้จะสักกี่บาท
เดี๋ยวใครมาผมจะเอ่ยชื่อเพราะผมรู้จัก ถ้าไม่รู้จักขวาดำถามด้วย
สัญญา ที่ว่ากันไว้ขายข้าวเมื่อไร จะได้แต่งงาน ที่ไม้ ทลายแหลกรานเพราะมีเหตุการณ์และที่ไม่บรรเทา
รวนคิดชีวิตชาวนาเสี่ยงโชคชะตาทุกใจไม่เบา ดิน ไม่ช่วยต้องสวยซบเศร้าปีแล้วปีเล่ามองคนละคนไป
ก่อนน้ำท่วมเงินรวมไม่ติด จะนี่ขอคิดติดตามทางไทย
มาลอยแล้ว
ที่ฝนแรงน้ำแห้งเอือดไปละข้าวปลา ไม่ได้ตามแม่อุรา
ผู้ไม้อย่ากลายเป็นเลือน ผู้ไม้อย่ากลายเป็นเอินทุกตรอกของเขินเห็นใจเถิดนะ อย่าเปลี่ยนใจเลยลืมคอยสัญญา ไอ้โนบ้านนา ลงเธอเพื่อคอย
หากไม่มีใคร เขาเช่นวานคิดดูนานนานเชื่อพี่ สักหน่อย คิดถึงความหลัง อย่านั่งใจลอยละบอกน้องให้คอยอย่าเวียนเปลี่ยนใจ
ปีหน้า ดินฟ้าอำนวยหมดศอกคนสวยและโชคช่วยแจ่มใส ข้าวมีราคา ชาวนาชื่นใจ ปีหน้าฟ้าใหม่สดใสกันทีนะ
จะซื้อข้าวของเงินทองมามันน้องอย่าเสียควัน เลยนะน้องพี่ ไม่หลอกให้คอยอย่าใจน้องอีกคนดีรักพี่เชื่อพี่คราวนี้แน่นอน
ปีหน้าแต่งแน่ไม่แปลพันเปลี่ยนจะขายข้าว10 เกวียนนะที่กะไว้ก่อนไม่มีหนี้สินนะถ้าเวลาอ่อนแต่งงานแน่นอนกับน้องบางนา โอ้โหพี่ชายมาเองเลยพี่ทศพลไปรับหน่อยรับหน่อย
ครับโอ้2,000 บาทปรบมือให้พี่อริสมันหน่อยนะจ๊ะ เป็นไงล่ะเพลงนี้
ชื่นใจจัง
แหม่ได้2,200 2,100
ขาดอีก900
พอ3,000
พอ3,000 ไปเลย วันนี้ต้องขอบคุณเป็นการส่วนตัวพี่ใหญ่ด้วยนะขนาดเสียงแหบเสียงแห้งแล้วอยู่ไกลช่วงนี้พี่เสียงแหบตื่นเช้าไงลูกชิ้นกำลังขายดี อุตรดิตถ์ยังไม่มานะ
ยัง
ยังสาขาอุตรดิตถ์ยังมาไม่ถึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาแน่นอน
แต่ก็โอ้โหมันไกลจังเลยก็ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนโอมาเพียบเลยครับ
อันนี้
ขอบคุณนะครับ
ชื่ออะไรพี่สาวมากับพี่อริสมัน
มากับพี่นัฐาพี่เจน
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนัฐาด้วย
ฮะ พี่ตุ่มนะ
ตุ๋ม
พี่ตุ้ง
ตุ๋ม
ตุ้งพี่ตุ้งแต่อันนี้ของเจ๊นัฐาด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยเจ๊นัฐาเขาไม่ทำพันเดียว
เนี่ย
เอาสิช่วย
เขาก็ทำอยู่เรื่อยก็แหมน้อยบ้างมาก
เอาสิ
ใส่ไว้ก่อน
นะครับ
โอ้เป็นเจ้าภาพทุกอย่างนะ
ครับ อ่ะบทเพลงที่จะร้องต่อไป
กับฝาดำซะหน่อยไหม
นาคสั่งสีกาเป็นตัวแทนพ่อไวยพจน์ให้หน่อย
เขาเห็นบอกเรื่องชื่อลือชามากเลย
เหรอ
เป็นไวยพจน์สองหรืออะไรยังไงเนี่ย
โอ้โหนี่เขาผ่านจิ๊กจูมาแล้วนะ เป็นเงาเสียงพ่อไวยพจน์
ไปประกวดมาแล้วนะ
ไม่ใช่ประกวดก็เราเป็นเงาเสียงไง
ก็นั่นน่ะสิ
ตอนนั้นมีเมธากรรมมีน้ำพวงชวนยิ้มด้วยนะ
ครับ
มี4 คนอ่ะเป็นไงล่ะ
เป็นไง
ดูสิ
ได้
เราก็ยิ้ม
หยดแม่ง
เราก็ยิ้มให้เรา
ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ
นะดาว
อ่ะ มา
ผมร้องเนี่ยไม่ทราบว่า คุณพี่อะไรนะ
เจนถา
คุณพี่เจนณฐา แล้วก็รองแขก
รองแขกก็อยู่นู่นโอเค
แล้วก็ท่านอดิสมันจะทำบุญกับผมเท่าไหร่
ท่านทำแล้วเอาคนใหม่
ทำอีกได้ทำอีกได้
เอาคนใหม่สิ
เอาคนใหม่
คนเก่าก็ทำแล้วจะไปเรียกอะไรกันคนต้องเยอะตั้งแยะ
ก็เผื่อเขาชอบเสียงเราเขาจะทำร่วมกับเราด้วยนะ
เอาคนอื่นเอาคนอื่น
เอาอย่างนี้เอาส่วนรวมทั้งหมดดีกว่าขอแค่คนละ100พอเพราะไม่เคยร้องให้ใครฟังร้องที่นี่เลย
อย่างนั้นเลย เป็นพระอวยพจน์ให้หน่อย
โอเอโอดิมน้องแม่ทองพันทาง
โอ้ย
ขนาดโคสร้างเอาวันละกาวันละแบนเอาวันละกาเลยหนาโซดาไม่ต้อง
เดี๋ยวโอ้โห เพื่อนนะดำนี่ก็ห้ามซะมั่งสินะ
โอ้ไม่ผิดไม่ผิดเขาไปกินนอกวัดแล้วมาเมาในวัดไม่ผิด
เอาแต่ว่าไม่ได้ไง
ไม่ได้กินในวัดไม่ได้กินนอกวัดได้แต่มาเมาในข้างใน
คนชอบสนุกร้องอย่างนี้
ยังไง
โอ้นี่น้องนะเป็นทองพันช่างนะพี่นาขอสั่ง ก่อนบัวใจ วันนี้เราหนอที่ขอลาน้องนะวางใจมาอยู่ก่อน ผมพาใจ ปฏิบัติแบบองค์ เด็ก มา ประสงค์ไทยแล้วก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนมมา
เป็นชาวไทย ให้ทำมา เมื่อบวชเป็นพระก็เรียนรู้อบรม พอออกพรรษาแก้วตาคงสมคงจะรวมพิรม ว่าของรักการ
และตรวจหัวใจ เด็ก เด็ก นะไม่ไหวคิดยิ้มรับสักนิดแม่เกลียวรักก็จะได้มันนะถึงพี่จากไกล แต่หัวใจผูกพันเดียวจากอย่างฉันแน่นะก็เพียงกาย
น้องจงรักจริงเหมือนดังว่าจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะว่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวมา
วันกลัวชายในเด็กเด็กแม่ก็จะหักตัดร้อนเลยกิ่งให้รักที่จะกลอด ว่าขาดสะบันกลัวรัก จะโดมพลมชายผ่านหลวงรวยแหลกรานด้วยคำลวงแน่
แม่สื่อกระเสาอยู่วันเยา ให้หญิงละพูดหยอกว่าแกมหยิกว่าเด็ดยอดแย่งยวง
เสียง
พอรักคนใหม่ เข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนเธอน้ำตาหลั่งลวง
แล้วว่าเจ้าดอกเอ้ย เด็ก เด็กเด็กเด็ก แม่บุตร สะบงมาอย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากปวดเลย
ศรัทธาใจถอยว่าเลื่อนลอยสะอื้นกลัวจะเป็นอื่น
ขอบคุณฝาทองนะฮะ
เสียที่อกเอ้ยลับตาละไป
ฝากอีก1,000
หัวชายแย่งเคยมาคำพังเคยว่าหมู่การไกลตา
เอก และสัจจังเวอา มาตาวาจา วิภาวนา ว่าไม่ลืมมาไม่ลืมน้องเลย
วันละกาวันละแดกเอาวันละกาเลนาโซดาไม่ต้องเมา กันง่ายพอ
จบแล้วจ้าขอบคุณเสียงปรบมือนะครับโมทนาสาธุกับเจ๊ทัศนีเนาะแล้วก็ป๋าทอง แล้วก็คุณพี่ที่นำมามอบให้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เอาวนและบาทเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ถ้าชอบเพลงหรืออะไรยังไงที่อยากจะร่วมบุญกันเนี่ยเรียนเชิญได้เลยนะแล้วก็ซื้อบัตรรำวงก็ ถือว่าร่วมบุญนะครับ
บัตรใบละ20 บาท
20 บาทเท่านั้นเอง
แล้วถ้าเราเหมา
ไม่ใช่เลยเนี่ยมันจะรู้เรื่องอะไรเนี่ย บอกว่า20ยังไงครับต้องมากกว่า
เอาแล้วเหมา200กันแล้วกัน เหมา200 บัตรธรรมดา20
ครับ
บาท ทุกบาททุกสตางค์
มีรายชื่ออะไร มีรายนาม ไหม อ๋อพูดถึงที่ถือมาเนี่ยมีอะไรจะให้ผมเลยเนาะ
นี่นะพอดีมี พี่ไพศาลประกาศว่าถ้าเกิดศรัทธาพี่น้องชาววังกะพีจะมาถวายกฐินนะ
ครับ
ให้ไปถวายไปที่พี่ไพศาลได้เลยนะครับเพราะว่าเงินคนละส่วนบางคนก็เป็นเจ้าภาพตรงนี้ไว้อยู่นะรายชื่อตรงนี้แต่เพราะรายชื่อเยอะนะ กับรายชื่อเยอะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงรำวงย้อนยุคเนี่ยเราจะทยอยอ่านไปเรื่อยๆ
ครับ
หนึ่งในจำนวนนั้นพี่ทศพลก็ร่วมบุญด้วยนะฮะรำวงย้อนยุคอันจริงเป็นเจ้าภาพรำวงน่าจะอยู่เต้นด้วยนะนี่เสียดายจังนะ
ครับ
พระรถเมรีนะ
เมรีช่วยกัน
ได้
ดนตรีมาอะไรเมรี นะครับไปกล้วยใบตองมาแล้ว
เพลงนี้ เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่ทศพลหิมพานต์มากๆเมื่อสมัย 40 ปีที่แล้ว
มากไปนานไป เอาแค่20พอ โสริเย็น มายามคำพระรุษต้องจำจากเมรี ดู เจ้าหลับ กำลังนอนหลับโอ้โอ้งามสัก แม่มาระสี แม่ชื่นใจเอ้ย แม่ชื่นใจเอ้ยชื่นใจพี่นักตั้งแต่นี้ จะตรอมตรมเอ้ย
เสียดายแต่แก้มเสียดายแต่เก็บเสียดายก็ตั้งแต่นี้ แม่บุญสมเสียดายแต่ก่อนที่กึ่งกลองที่ผัวเคยได้ชอบมาอนงนาง
ได้แต่แก้มโอที่เคยแย้มเคยยิ้มมาและดูพราวพริม มาดังเดินทางจะได้รูปทรงอนงนางบ้านเดียวหล่นบาง ช่างสมควร
เสียดายมาทุ่มเอ๋ยที่ตูตั้งผัวเคยได้อ่าน แอบอบอุ่นเสียดายเนื้อนิ่ม ไม่เหมือนปุ๋ยนุ่นผัวเคยได้อุ่น แอบอกอิง
ได้แต่ก่อนถึงเคยอ่อนประโทษที่เคยกอดกับพระรถให้นอนยิ่งนิ่ง จะได้เนื้อเย็น เย็น มาทั้งเย็น จริงๆน้องเย็นยิ่ง ว่าคงคา
มายาพระเคยผู้เคยได้ห่มโพสิทธิ์เคยได้แน่ สนิทนะให้นิทรามยามกลางคืนที่เจ้าจะเดินขึ้นมาพี่เคยกอดเคยคว้า ไว้กับสวง
ท่านน้องรู้ ว่าพี่นี้ โอเมรี คงน้ำตาร่วง ไม่ยามจะไกลเธอแต่ใจยังห่วงสะท้อนในสวง หัวใจพี่
ขอลาแล้วนะ เมรีเอ๋ย ขอลาแล้วนะ เมรีเอ๋ยเราต้องจากกันเลย ในชาตินี
และไม่มีวันใหม่ก็จะไม่เมรีจากกันวันนี้นะเราต้องจาก
้
กันเลย เอ้ย
ขอบคุณเสียงปรบมือ
ทำไมครับ อะไรเมรีนะ22 ปี
นานมากเลยนะ
ก็พอสมควรมีลูกก็ได้บวช
ครับนะก็เป็นผลงานเพลงที่มีพี่ทศพล หิมพานต์จนถึงทุกวันนี้ อัลบั้มชุดใหม่
ตอนนี้เหรอ ยังไม่มีทำอะไรเลย
ทำลูกชิ้นอย่างเดียว
เพราะปัจจุบันนี้นะทำเพลงมันไม่เหมือนในสมัยก่อน นะครับซีดีไม่มีใครฟังไม่มีใครซื้อฟังแล้ว
ซีดี
น้อยที่สุด
ดูใน YouTube กันเยอะ
ใน YouTube ก็ดูกันทีวีสบายๆเพราะฉะนั้นศิลปินก็เลยทำเพลงออกมาลำบากนิดหนึ่งจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งนั้นทำมาแล้วเป็นซีดีเนี่ยก็คงจะลำบากแล้วล่ะต้องลง YouTube นะครับอ่ะเพลงอะไรอีกหน่อยไหม
สนุกสนุกกำลังเต้นนะ
กาคาบพริก
ได้เลย
ได้แต่ดนตรีมากาคาบพริกสักเพลง
ป๋าดำได้แบบเพลงนี้อ่ะลองคู่อ่ะ
ลองคนเดียวด้วยกันเขาร้องไม่ได้
ไม่ถนัดใช่ไหมเพลงนี้
ไม่ถนัดอ๋อ ต้องขออภัยป๋าทองขอหลงป่ามาผมเสียไม่ไหวจริง
เดี๋ยวหลงป่าเดี๋ยวไปร้องให้ฟังที่กำแพงเพชรแล้วกัน
เดี๋ยวให้แจงที่เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวหลงป่าคนจงรักใส่เพลงหลงป่าไปด้วย
โอ้แม่บัวแรกเย็น เจ้าช่างแจ่มมาเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบมองละมองกันหมดเมืองผิว ก็ดำต้องใส่แดงละคำคมคนเลี้ยง นกยางโปรดเรื่องของคนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม
แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งละหนใด แฟนเคยมีบ้างไหมงามจริงชื่อรักวันใจบ้านนา สวยแยกจน ยังจนละแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนาที่จริงโสภางามตาบาดใจ
แจ่มมาจริงๆยอดรา พี่ไม่อยากละขอไกล นากลางกรุงไม่ไหว มีใจเปลี่ยนพันวันละ10 ครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวเราหัวใจจะพัง บางกอกหลอกจัง ที่ยังรักจริงยิ่งเดียวบ้านนา
โอ้แม่กาคาพริกนา จะอาตุกติกเลควันตา ตัวจะดำก็หามีใจตามช้าใจดำเมื่อไร
ขอบคุณครับ
ขอ
สาธุนะ
จับจอง เป็นคู่ครองละสักคนจะได้ไหม รีบตอบ ไวๆจะได้หาเงินละทองไปแต่งงาน มาจากบ้านฉางใช่ไหม คณะสัทธาจากบ้านฉางใช่ไหมครับ
แจ่มมาจริงๆยอดรา ที่ไม่อยากละขอใคร นากลางกรุงไม่ไหว
ขอบคุณเสียต้อมด้วยนะ
มีใจเปลี่ยนพันวันละ10 ครั้ง
ผู้จัดการของเอ็ก
หวานไม่กลัว แต่กลัวเราหัวใจจะพัง
อย่างนั้นอย่างนั้น
บางกอก หลอกจัง ที่ยังรักจริงยิ่งเดียวบ้านนา
โอ้เมกาคาพริก อย่าตุกติกในควันตา ตัวจะดำก็หามีใจต่ำช้าใจดำเมื่อไร ขอจับจอง
โอ้โห
เป็นคู่ครองและสักคนจะได้ไหม รีบตอบ ไวๆจะได้หาเงินและทองไปแต่งงาน ขอบคุณคุณต้อมหิมพานต์ ที่ มอบเงินรางวัลให้กับคุณทศพลหิมพานต์เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทนะ ขอบคุณด้วยนะครับ รถเลย
ขอบคุณนะครับ พอดีผม
วันนี้ก็คงจะออกสู่หน้าที่
ตังผม ถ้าเป็นประธานก็ต้องร่วมบุญด้วยไง
แต่
ซื้อลำวงไป5 รอบแล้ว
อันนี้อีก10 รอบเลยเหรอ
ทำบุญด้วยทำบุญด้วย
พี่น้องครับปรบมือให้พี่ทศพลอีกสักรอบเลยฮะ
เล็กน้อยเล็กน้อยจะเป็นน้ำใจเนาะ
จริงๆเลย
นะครับ
นี้ก็สนุกสนานกัน
มาทุกครั้งก็จะทำบุญด้วยบวชหลานชายผมพี่ทศพลก็มาร่วมบุญด้วย
เด็กนะ ตรงนี้ลิเก เมียอีสานถอยทำไมคนบนเวทีเขาไล่ข้าแล้ว
หลายหลายหมื่นแล้วก็มาร้องเพลงฟรี งานวัดดงชดีก็มาตลอดบางทีผมเกรงใจนะไม่มีอะไรจะให้
เป็นชุดที่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้เหมือนกันนะ
แต่หน้าทางหน้าแต่งไป
ก็ไม่เอา นะครับเรามีน้ำใจให้กันนะครับก็มีอย่างที่เป็นต่างคนเราไปช่วยกันเนาะเราพี่น้องกันก็มีอะไรก็ช่วยเหลือเจือจุนกันนะฮะวันนี้ต้องขอประทานอภัยเสียงแหบแห้ง
โอ้ เก็บไหน ดนตรี
แหบปล่อยอยู่ที่นี้
บุรุษ
นะฮะก็ต้องขอประทานอภัยนะครับรับใช้แค่นี้หลักเนาะเรามาร่วมบุญกันร้องเพลงให้ได้ฟังกันอาจจะไม่มากมายแต่ก็มาด้วยใจนะครับยังไงแล้ววันหน้าเดี๋ยวพวกเราจะเจอกันใหม่เนาะวันนี้โชคดีขอให้มีความสุขขอให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับพี่ทศพลหิมพานต์แล้วก็ป๋าดำโฟเอสนะฮะซึ่งท่านได้มาเป็นโฆษกประจำทีม ประจำตัวของพี่ทศพลหิมพานต์แล้วก็จะไปร้องเพลงอยู่เป็นประจำนะพอดีคุณพี่อริสมันไปทำธุระส่วนตัวเพิ่งจะกลับมาเดี๋ยวท่านนั่งสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รำวงย้อนยุคเดี๋ยวเล่นแน่นอนแต่รอให้อาจารย์ทำอะไรให้เรียบร้อยสักนิดหนึ่งพี่จงรักอยู่ไหนฮะเอาสอนเพชรสอนสุพรรณใส่เพลงหลงป่านี่เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ไปประกวดและชนะเลิศจังหวัดระยองเดี๋ยวให้มาร้องขั้นพี่อริสมันพงษ์เรืองรองสักเพลงหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะให้พบและสัมผัส มัน ลุงวงเรืองรองนะที่เรารู้จัก ท่าน เล่นการเมืองปัจจุบันนี้ท่านก็บางคนรู้จักดูแล้วนะฮะท่านมีโอกาสมางานของผมนี่ผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะน้อยครั้งนะน้อยครั้งมากที่ท่านจะมีโอกาสมาแบบนี้ถ้าไม่ ได้พี่สาวผมคนนี้นะพี่อริสมันก็คงจะไม่มาตรงขึ้นนี่ครับขึ้นเลยครับมาที่เลยฮะอยู่นี่ฮะอยู่ตรงนอก ไม่มีซาวเหรอถ้างั้นตรงนี้เขาเล่นสดอะได้ไหม หลงป่ามีไหมหลงป่ามีไหม
โชคดีนะโชคดีเลย
ใครเอ่ย นะแล้วก็ขอบคุณสำหรับศิลปินตลกนะฮะไอ้ตัวนี้คือการจานดูด้วยนะฮะตัวที่ผมถือเนี่ยศิลปินตลกผู้ใหญ่คำเกิงนะฮะเดินทางมาถึงแล้วพร้อมด้วยพี่สาวที่น่ารักของผมนะพี่ศรีไพรไทยแท้เดินทางมาถึงแล้วดูน้ำดูข้าวให้พี่ศรีไพรด้วยนะครับดูน้ำดูเครื่องดื่มให้ท่านพี่ศรีไพรนิดหนึ่งนะฮะใครจะทำบุญผมก็ขันตั้งไว้ตรงนี้แหละนะฮะเดี๋ยวรอนู่นแหละพี่ศรีไพรขึ้นเมื่อไหร่นั่นแหละยอดคงจะได้ครบ20,000พอดี
สูงส่ง
ตอนนี้ได้ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ สำหรับวงดนตรีตรงนี้ระบบ